รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เศรษฐีบ้านทุ่ง เศรษฐีเศรษฐีบ้านทุ่ง เศรษฐี บ้านทุ่ง
คัดสรรคุ้มค่าเพื่อคุณ บ้านที่ดิน คอนโด จากแบมเท่านั้น โทรหาแบม โครงการเครื่องมือผสมปุ๋ยอัตโนมัติ ที พี วัน นวัตกรรมที่ส่งเสริมธุรกิจฐานรากรองรับเกษตรกรในชุมชนด้วยการขายปุ๋ยสูตรราคาเท่ากันทั่วประเทศเหมาะสำหรับใช้ในชุมชนกลุ่มเกษตรกรกองทุนหมู่บ้านหรือกลุ่มสตาร์ทอัพผสมสูตรต่างๆได้ง่ายทันสมัยสำหรับเกษตรกรไทยยุค สี่จุดศูนย์ สั่งการผลิตด้วยระบบคอมพิวเตอร์แบบทัชสกรีนที่สำคัญเกษตรกรมั่นใจว่าได้ใช้ปุ๋ยดีมีคุณภาพตลอดปีไม่มีปุ๋ยปลอมสุดยอดเรื่องเทคนิคประหยัดต้นทุนใช้ง่ายรวดเร็วร่วมสร้างเครือข่ายคุณธรรมสร้างสรรค์เกษตรกรพัฒนาอย่างยั่งยืนโดยบริษัท ที พี Mechanical Engineering จำกัดโทร ศูนย์ หก ห้า เก้า แปด สอง แปด สาม ห้า หก หรือ ไลน์ Official Account
เรื่องเครื่องผสมปุ๋ยไม่ต้องคุยต้องผม
ถ้าท่านต้องการพื้นคอนกรีตพิมพ์ลายที่สวยงามรวดเร็วเด่นชัดเทพอมรรัตน์จัดให้ ถูกใจลูกค้า
ยินดีรับใช้ทั่วประเทศค่ะ
เอาโอ้โห นี่ต้นอะไรวะเนี่ยไฟสวยเหลือเกินเดี๋ยวเดี๋ยว นี่รู้จักเออเจ๊จุ๋มไหม
รู้จักค่ะ
อ่าเขาอยู่อะไรนะอู่อะไรนะ
อู่ศิริลักษณ์ค่ะ
อู่ศิริลักษณ์เขาทำอะไร
เออเป็นผู้จัดการร้านเอ้ยบริษัทค่ะ
บริษัทศิริลักษณ์เขาทำเกี่ยวกับอะไร
ใช่ค่ะ เกี่ยวกับซ่อมอู่รถยนต์ค่ะ
ซ่อมอู่หรือซ่อมรถยนต์
ซ่อมรถยนต์ค่ะ
เป็นอู่ซ่อมรถยนต์
ใช่ค่ะ
ของในเครือของเอ่อประกันทั้งหมดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
จริงหรือเปล่า
จริงค่ะ
อ้าวทำไมหนูรู้อะ
อุ้ยเขาดังค่ะ
เหรอเขาดังเหรอเอาคุยคุยกันตั้งนานเดี๋ยวสวัสดีท่านผู้ชมก่อนสวัสดีเจ้าค่ะท่านผู้ชมเจ้าขาขอต้อนรับเข้าสู่รายการเศรษฐีบ้านทุ่งนะคะวันนี้ยายเมียนได้มากระจายแล้วก็น้อง
ค่ะ น้องแปมค่ะ
น้องแปมน้องแปมเดี๋ยวพายายเมียนไปอู่ศิริลักษณ์หน่อยได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้ทราบข่าวว่าเจ้าของก็ใจดีไหม
ใจดีมากเลยค่ะ
เจ๊อะไรนะ
เจ๊จุ๋มค่ะ
ชื่อเล่นชื่อเออชื่อชื่อเล่นชื่อจุ๋มชื่อจริงชื่ออะไรนะ
เออรัชนิตศิริลักษณ์ค่ะ
รัชนีศิริลักษณ์ท่านผู้ชมเจ้าขาอู่ศิริลักษณ์ไม่ใช่ชื่อเจ๊เจ๊เจ๊จุ๋มนะแต่เป็นนามสกุลของเจ๊จุ๋ม
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวให้ใครพานะ
น้องแปมค่ะ
ไอ้แปมพาเราไปดูพาไปเจอเจ๊เลยนะไปท่านผู้ชมไป <laughs> โดยเฉพาะที่จังหวัดตราดตรงเนี้ยมันจะอยู่ที่แหลมงอบแล้วก็จะอยู่สุดชายแดนในภาคตะวันออกเลยพี่จุ๋ม
ใช่ค่ะ
คู่ค้าของเราบริษัทต่างๆที่เรารับทำเนี่ย มันเกี่ยวกับอู่ซ่อมคือบริษัทประกันเนี่ยเขาจะมาให้เราซ่อม
ใช่ค่ะรถที่มีรถที่มีเหตุ
เรื่องราวทั้ง มัน มีเหตุ
เราก็จะ ทาง
ชนหนักชนเบาเราซ่อมได้
ใช่ได้หมดค่ะ
ใช่ไหม
ใช่
แล้วถามจริงค่ะกี่บริษัทที่เจ๊จุ๋มรับอยู่
ก็เป็นสิบนะคะ
เป็นบริษัทสิบบริษัทเลย
ค่ะตั้งแต่เบอร์เบอร์หนึ่งอ่ะ
ต้นๆเลย
ใช่ตั้งแต่ต้นต้น
จนถึง
ระดับประเทศเลยค่ะ
จนกระทั่งถึง
อ่าก็
เล็กๆลองลงมา
เออเล็กๆลองลงมาที่ที่นี่ก็รับได้หมด
มีปัญหาไหมเก็บตังค์ยากไหมพูดถึง
ก็ ก็เราทำกันมาเป็นสิบยี่สิบปีแล้วมันก็
ไม่ยาก
ไม่ยากแล้วค่ะจากที่ยากมันทุกอย่างมันก็จะง่ายขึ้น
เพราะว่าอันนี้คู่ค้าจากที่ เรารู้ช่องทาง
รู้แล้ว
และอย่างหนึ่งฝีมือเราดี
ค่ะ
ท่านผู้ชมเจ้าขาหลังจากที่เราคุยกับเจ๊จุ๋มมาในในออฟฟิศว่าชีวิตผ่านมาไม่ได้รวยสวยหรู
แก ใช่ค่ะ
แต่เพราะความขยันความอดทนจึงกลายมาเป็น
อืม
คนที่น่ารักและเป็นเศรษฐีบ้านทุ่งอ่าเจ๊จุ๋มชื่อเล่นว่าชื่อชื่อเล่นว่าจุ๋มชื่อจริงว่า
รัชนิตค่ะ
นามสกุล
รัชนิตสิริลักษณ์
ศิริลักษณ์นี่นามสกุล
นามสกุลค่ะ
เอาไม่ใช่ชื่อเจ๊เหรอ อะ
<laughs> นามสกุลนะคะ
ศิริลักษณ์แล้วสามี
สามีบัญชา
บัญชาศิริลักษณ์
อืม นะ
เป็นคนจังหวัด
คนชลบุรี
สามีชลบุรี
ใช่ค่ะแต่จงเป็นคนตราด
แล้วภรรยา คนตราดคนตราดที่เขาบอกว่าอากาศดีอาหารดีอารมณ์ดี
อ่า อารมณ์ดีค่ะ
และท่านท่านผู้ชม
ขยันทำมาหากิน
ขยันทำมาหากิน
หากินเก่ง
หากินเก่งจึงร่ำรวยแล้วก็เป็นเศรษฐีบ้านทุ่ง จากนี้ท่านผู้ชมให้เห็นว่าต่างๆบริษัทในเครือต่างๆที่รับรับซ่อมนี้ถ้ามาที่นี่จบทุกเรื่องทุกกรณีเรื่องราวของการซ่อมเราทำได้หมด
<laughs> ทำได้หมด
เพราะว่าช่างเราฝีมือดี
ฝีมือเยี่ยม
แล้วก็ท่านผู้ชมเคาะ
แก้ปัญหาได้
เคาะตัดต่อแต่งไม่ว่าทุกสิ่งได้หมด
ได้หมดค่ะ
เขาบอกว่าถ้ามีเหตุเกิดขึ้นโทรไปที่อะไรตัวแทนประกันออกไป
อืม นะคะบริษัททุกระบบที่เกี่ยวกับรถยนต์
checker ออกไปถ่าย เช็ค ทุก ตั้งศูนย์
เรียบร้อยด้วยเครื่องมือ
ทุกอย่าง อันทันสมัย
ใช่ค่ะ
ไฮโดรลุดและไฮดรอลิก
<laughs>
บริษัทอะไรต่างๆอันนี้มาถึงเข้าคิวรอเลย
ใช่ค่ะ
อันนี้ถอดคัสซีออกเลย
ใช่ค่ะคัสซีงอเราก็ต้องถอดออกมาดัดเราทำได้หมด
ท่าน ท่าน ท่านผู้ชมเจ้าขาคัสซีจะงดคดจะงอยังไงก็แต่
อืม อ่า ใช่
ถอดออกมาเลย
ค่ะ
ทำให้ตรง
ทำให้ตรง
ถ้าเข้ามาที่อู่แล้วนะสิแล้วรักเลย
สิริลักษณ์เซอร์วิสค่ะ
ทำทุกสิ่งทุกอย่างที่จังหวัดตราด
อืม
ท่านผู้ชมที่เดินมาคร่าวๆท่านผู้ชมเขาถอดออกมาเลยนี่ค่ะตัวอยู่นี่แต่นี่คัสซีอยู่ข้างล่างเครื่องยนต์อยู่นี่ นี่ตรงนี้เป็นอะไร
อืมอันนี้เป็นตัวเครื่องดึงตัวถัง
ตัวถัง
อ่าดึงตัวถัง
เวลามีอุบัติเหตุมา
ใช่อ่ะดึงตัวถังที่
ดึงตัวถัง
มันดึงแล้วตั้งศูนย์ด้วยสเกล
เหรอเพราะฉะนั้นกลับมาเป็นสภาพเดิม
ค่ะ เหมือนเดิมเลยค่ะ
เป๊ะเลย
เป๊ะ
ท่านผู้ชมที่นี่คือแหล่งหนึ่งที่บอกได้เลยว่าในภาคตะวันออกแล้วสุดเขตแดนภาคตะวันออกเนี่ยที่จังหวัดตราดที่แหลมงอบแห่งเนี้ย เจ๊จุ๋มบอกว่าที่นี่แล้ว
บอกได้เลยที่นี่ครบวงจรมีที่เดียว
หนึ่งเดียว
ในจังหวัดตาก
อันนี้ช่างอะไร
ช่างเคาะครับ
ช่างเคาะ
ครับ
อ่า
เคาะเพลงเป็นจังหวะจ้าเทงจ้าเทงจ้าเทงจ้าเออนี่ทานโทษตรงนี้แผลนี้มันเป็นอะไรลูก
<laughs> ได้ครับ อันนี้รถมันเขาชนท้ายมาครับ แล้วมันยุบมาถึงประตูเลยครับ
อ๋อชนท้ายมาท่านผู้ชมช่างเนตรบอกว่าเอ่อ มันชนท้ายแล้วก็ดุ้งเข้ามา
นี่มันโดนใช่ มันดุ้งมาหมดเลยครับ
แล้วก็ต้องตัดเพื่อที่จะดึงให้ตรง
เราตัดต่อ ใช่ครับ
ให้เข้ารูปเข้ารอย
ใช่ครับ
ให้ได้เข้าศูนย์
ใช่ครับ
แล้วปิดต้องสนิทไหม
อันนี้ปิดได้แล้วเสร็จแล้วครับ
อ๋อนี่นี่ท่านผู้ชมลูกไม่สะดุดเลยค่ะ
อันนี้เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วเหลือแต่รอที่
เหลือเก็บรายละเอียดนิดหน่อยแล้วก็ส่งทำสีครับ
ทำมาสิบเอ็ดปีเอ่อเจ๊จุ๋มใจดีไหม
ใช่ครับ ใจดีครับ
พูดตรงๆดังๆ
ใจดีครับ
ใจดี
ก็ที่
ไม่งั้นเราก็ไม่อยู่นานขนาดนี้
ใช่ที่นี่ก็เปรียบเสมือนบ้านหลังที่สองนะครับ
ทำมานานนี่สิบเอ็ดปีถือว่า
นานมาก สิบกว่าปีเขาอยู่กับที่นี่ตลอดเลย
ใช่ ทำตั้งแต่ตอนเรียนด้วยตอนนั้นเรียนจบแล้วก็
จนกระทั่งเรียนจบปริญญาตรีเลยค่ะ
เหรอ
เราให้โอกาสเขามากมาย
ใช่
โอ้โหท่านผู้ชมนี่ค่ะคนดีแล้วก็ได้ลูกน้องดีบริวารดีตอนนี้เดี๋ยวพอเสร็จประกอบเสร็จเราก็จะส่งไป
ครับ
ที่ฝ่ายสีโซนสี
ไป ค่ะไปไปขัด
ไปโซนสี
ไปปราบแล้วก็ขัดใช่ไหม่โป๊ขัด
ใช อ่าโป๊ขัดน้ำอืมอ่า
เขาขัดน้ำแล้วจากนั้นก็
จะได้เข้าห้องพ่น
พ่น พ่นพ่นแล้วก็อบ
อ่าใช่ค่ะ เราก็มีสต็อก spare
ไม่ว่าจะเป็น ไม่จะว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ทุกอย่างที่นี่ที่สิริลักษณ์นี่สิริลักษณ์เซอร์วิสนี่มีครบ
อืม อืม อืม
จะชนหนักชนเบาเรา
ทำได้หมดครับ
<laughs> โอ้โหสำเนาถูกต้องแม่สวยลูกหล่อน้องชื่อน้องอะไรลูก
ชื่อโบ๊ทครับ
ฮะโบ๊ท
ครับ
โบ๊ทแปลว่าเรือเนี่ยนะ
ใช่ครับเรือ
แล้วอยู่กับแม่
ใช่ฮะ
แม่น่ารักมากแล้วแม่ใจดีไหมลูก
<laughs> ใจดีครับ
รักแม่ไหม
รักสิครับ
แล้วตอนนี้คุณ
มีแม่คนเดียว
มีแม่คนเดียวแต่ภรรยามีได้หลายคนใช่ไหมลูก
แล้วผมก็ <laughs>
นี่พี่บอย
ครับผม
พี่บอยอยู่มากี่ปี
อยู่หกปีครับ
อ่าช่างบัตร
เสร็จแล้วครับ เตรียมที่จะพ่น
แล้ว พ่นสีจริงแล้ว
ครับกำลังจะพ่นฮะ
กำลังจะพ่นสีจริงเพราะฉะนั้นสิริลักษณ์เซอร์วิสที่นี่ที่ที่อำเภอแหลมงอบจังหวัดตราดทุกสิ่งทุกอย่างนั้นทำด้วยใจแล้วที่สำคัญคืออะไรไหม ทุกคนใส่ใจ
อยู่กับเจ๊หลายปีแล้วครับ
เหรอ
ครับ
หนูเป็นช่างที่จะต้องขัดสี
ครับ
ชวีวัน
ครับ
ขั้นตอนสุดท้ายใช่ไหม
ครับ
แล้ววันนี้เครื่องขัดอยู่นะ
เก็บหมดแล้วครับ
เก็บเฮ็ดอย่างเหรออุ้ยบักปอบเฮ้ย
เอามา
เออ ทำแล้วมีความสุขทำแล้วทำให้เจริญงอกงามเนื่องจากความรักของสามีและภรรยาที่ซื่อตรงต่อกันจนมีวันนี้มาแล้วโตมา จอด ท่านผู้ชมอีฉันจะเข้าไปหาสามีฉันสามีฉันมาแล้วค่ะเสียบัญชาเดี๋ยวฉันไปหาสามีก่อนโอ้ยคิดถึงจังเลยคิดถึงจังเลย <laughs> ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบแต่มีความขยันมีความหมั่นเพียรจึงออกมาเป็นผลผลิตและที่สำคัญเฮียบัญชาเป็นคนที่ ไม่เคยเราออกนอกลู่นอกทางเมียขับรถเบนซ์แกก็จะขับรถไถเพราะว่าแกจะทำทุกสิ่งทุกอย่างทุกวันนี้ยังไม่เคยลืมสวนไร่นา นำมาซึ่งความสำเร็จนี่แหละครับท่านผู้ชมเจ้าขาการที่จะเป็นเศรษฐีต้องมีความขยันต้องมีการมัธยัสถ์ต้องมีการเข้าใจเข้าถึงทุกอย่างนั้นจะไปด้วยดีเพราะฉะนั้นพวกเราก็
คิดได้
ทำดีมีรวย เย้
น้ำเป็นสิ่งสำคัญมาร่วมกันบริหารจัดการน้ำกรมทรัพยากรน้ำกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมน้ำเป็นปัจจัยสำคัญในการดำรงชีวิตทั้งคนพืชสัตว์มาร่วมกันบริหารจัดการน้ำมีปัญหาเรื่องน้ำกรมทรัพยากรน้ำยินดีให้คำปรึกษาโทรสายด่วนหนึ่งสามหนึ่งศูนย์กดห้าหรือ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี ดับเบิลยู อาร์ ดอท จี โอ ดอท ที เอช กรมทรัพยากรน้ำ
เศรษฐีบ้านทุ่ง เศรษฐีเศรษฐีบ้านทุ่ง เศรษฐี บ้านทุ่ง